สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนจะพาไปชมที่ดินเหมาะสำหรับทำธุรกิจ อยู่ติดถนนราชสีมาโชคชัยหมายเลข 224 ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมที่ดินแปลงนี้กันเลยนะครับ ส่วนการเดินทางแมนจะเริ่มต้นการเดินทางตั้งแต่ปตท.ดอนไพรครับปตท.นี้จะอยู่บนถนนหมายเลข 224 ครับ อยู่ฝั่งเดียวกันกับที่ดินแปลงนี้เลยครับ จะห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณเพียงแค่ 750 เมตรครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับ และตอนนี้แมนก็ได้พาทุกท่านมายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าของแปลงที่ดินครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ 344 ครับ ขายที่ดินติดถนนราชสีมาโชคชัยสาย 224 ครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 18 ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1.5 ล้านบาทต่อไร่ครับ จุดสังเกตของที่ดินจะอยู่ตรงบริเวณกิโลเมตรที่ 42 ครับ และที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ทิศเหนือกว้าง 339 เมตรครับ ทิศใต้กว้าง 402 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 107 เมตรครับ ส่วนทางทิศตะวันตกด้านหน้าที่ดินจะกว้าง 60 เมตรครับ ด้านหน้าที่ดินมีความกว้าง 60 เมตรนะครับผม ที่ดินติดถนน 4 เลนครับ หมายเลข 224 เหมาะสำหรับทำธุรกิจกิจการต่างๆ ได้เลยครับผมเพราะอยู่บนถนนราชสีมาโชคชัยครับ เป็นถนนที่เข้าตัวอำเภอโชคชัยแล้วก็สามารถเตลิดเข้าตัวอำเภอโคราชได้เลยครับ และที่ดินแปลงนี้ครับก็อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ใกล้ทั้งโรงงานนะครับ หรือว่าใกล้บ้านจัดสรรครับผมแล้วก็ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ เป็นหมู่บ้านดอนไพรครับที่มีหมู่บ้านขนาดใหญ่มากกว่าถึง 300-400 หลังคาเรือนกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านจัดสรรด้วยนะครับ หรือว่าสร้างบ้านเช่าด้วย หรือว่าจะเป็นโรงงานธุรกิจต่างๆนะครับ สำหรับโรงงานที่ใกล้กับที่ดินของเรามากที่สุดครับ จะเป็นโรงงานคากิวครับ เป็นโรงงานชำแหละและแปรรูปครับ โรงงานนี้นะครับจะมีพนักงานมากกว่า 2,000 คนกันเลยทีเดียวครับ และอยู่ห่างจากที่ดินของเราครับ หรือว่าที่ดินแปลงนี้ประมาณเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้ถ้าซื้อมาแล้วสร้างบ้านจัดสรรเพื่อรองรับพนักงานนะครับที่จะกู้ซื้อบ้านนะครับที่มีความสามารถที่จะกู้ซื้อบ้านนะครับก็ดีครับผมเพราะว่าอนาคตต่อไปครับที่ดินก็จะมีความเจริญครับผมก็จะมีบริษัทเกิดขึ้นมากมายครับจะมีประชากรนะครับเข้ามาทำงานบุคลากรเข้ามาทำงานเยอะแยะเต็มไปหมดครับและเขาก็ต้องการซื้อบ้านต้องการเช่าบ้านเพื่อที่จะอยู่ใกล้ๆกับโรงงานที่เขาทำนะครับ และบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นด้านในที่ดินครับแม้นจะยืนอยู่ด้านในที่ดินแล้วก็หันหน้าออกไปนอกที่ดินนะครับผมจะหันหน้าเห็นถนนครับมีรถวิ่งสัญจรไปมานะครับลักษณะที่ดินครับจะต่ำกว่าถนนประมาณเพียง150เซนติเมตรนะครับก็คือเมตร50ครับผมที่ดินจะเป็นที่ไร่นะครับเป็นไร่มันสำปะหลังครับผมและที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ750เมตรครับใกล้แหล่งชุมชนบ้านดอนไพรนะครับ750เมตรใกล้บ้านจัดสรรใกล้โรงงานคากิวครับ2กิโลเมตรครับส่วนจะเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับก็จะอยู่อ้อมบริเวณตัวอำเภอโชคชัยเลยครับผมและที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวอำเภอโชคชัยเพียงแค่8กิโลเมตรเท่านั้นครับห่างตัวอำเภอเมืองโคราช60กิโลเมตรครับ และสำหรับท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับก็จะห่างเพียงแค่280กิโลเมตรเท่านั้นครับที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านดอนไพรตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับจะอยู่ใกล้ๆปตท.ดอนไพรเพียงแค่750เมตรนะครับสังเกตที่ปตท.ครับอยู่ฝั่งเดียวกันกับปตท.นะครับสามารถดู location ดูพิกัดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยครับกดคำว่าเพิ่มเติมนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับแล้วก็ location อยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่าถ้าหากท่านใดครับที่สนใจอยากมาชมที่ดินอยากติดต่อสอบถามแมนก่อนครับสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับแมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ